สวัสดีนะคะเด็กๆ你好ในวันนี้ยังอยู่กับครูนุ่นนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเนาะชั้นป.1 โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูสอนไปเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องตัวเลขใช่ไหมคะ1ถึง5เป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ โอเค วันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะ แต่ครูจะมาทบทวนเนื้อหาทั้งหมดเลยที่เราเรียนกันไปตั้งแต่บทที่1นะคะ จนปัจจุบันเลย อ่ะเรามาดูเรื่องแรกก่อนค่ะ เรื่องแรกนะคะเด็กๆ เรื่อง ประเทศจีนใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมว่า ประเทศจีนมีรูปร่างเหมือนกับตัวอะไรเอ่ย เหมือนกับตัวไก่ใช่ไหมคะ เมืองหลวงเขาคืออะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะ เมืองหลวงเขาคือปักกิ่งใช่ไหมคะ กรุงปักกิ่ง ต่อมาคือธงชาติประเทศจีน มีลักษณะเป็นยังไงคะ ธงแดง5ดาว ธงชาติเขาสีแดง และมีดาวทั้งหมด5ดวงใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ สัตว์ประจำชาติจีนคือ หมีแพนด้า อาหารโปรดของเขาคืออะไรคะ อาหารของเขาคือใบไผ่หรือต้นไผ่นั่นเอง หมีแพนด้ามีทั้งหมด2สีใช่ไหมคะเด็กๆ มีสีขาวและสีดำ นั่นเอง ต่อมา คือ จำได้ไหมว่าคืออะไรบ้าง จำคำว่าหนีห่าวได้ไหมคะเด็กๆหนีห่าว หนีห่าวแปลว่าสวัสดี หนีห่าวสวัสดีนะคะ ต่อมาวอเจี้ยว วอเจี้ยวแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ฉันชื่อ หนีห่าววอเจี้ยวแปลว่าสวัสดีฉันชื่อนะคะ โอเคต่อมานะคะเด็กๆเรื่องตัวเลขใช่ไหมคะตัวเลข1ถึง5ที่เราเรียนกันไปเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว จำได้ไหมคะ นักเรียนอ่านออกเสียงพร้อมกันนะพร้อมครูนะ 一 1 2 二 3 三 4 四 5 五พร้อมกันนะคะเด็กๆเอาใหม่นะ 一 1 2 二 3 三 4 四 5 五โอ้เก่งมากเลยโอเค วันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะแต่จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะเก็บคะแนนบทที่1และบทที่2จำนวน10ข้อ10คะแนนนะคะใน Google Form เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียนทำนะคะนักเรียนอย่าลืมทวนของเก่าด้วยนะบทที่1และบทที่2ที่เราเรียนกันไปเลยตั้งแต่เรื่องประเทศจีนใช่ไหมคะยันตัวเลขนะ โอเคบ๊ายบายนะคะเด็กๆใจเจียนนะคะ